โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โอทนัง สอุทกังวรัญจะ พุทธประมุขสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสุกแห่งข้าวสาลีอันประเสริฐ น้ำบริสุทธิ์สะอาดดี พร้อมมีบริวาร ทั้งโภชนาการข้าวหวาน อีกภัตตาหารผลไม้ ทั้งหลายทั้งหมดนำมา ขอถวายบูชา ถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์สุข อายุยืนมั่นกำลังขวัญดีวันนะสุขะพระภูณทวี ลาภผลโชคดีจงได้เกิดมีแก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ด้วยเถิดต่อไป อิมานิมายังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
อืม
ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีขรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับบริวาร
บริวาร
สังฆทานนี้
สังฆทานนี้
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ให้แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
เพื่อประโยชน์สุข
เพื่อประโยชน์สุข
เจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้า
แก่พระเจ้า
ด้วยผลวิบากกรรม
ด้วยปฏิบัติกรรม
ถวายภัตตาหาร
ถวายภัตตาหาร
กับบริวารนั้น
กับบริวารนั้น
จงเป็นไปแก่ญาติทั้งหลาย
เป็นไปขยะทาย
มีใครคุณพ่อฟันเป็นต้น คนพ่อซุย คุณพ่อซุยค่าผล และใครกัน คุณแม่พุ่มค่าผล แล้วก็พ่อเฟือน พ่อฟัน อะไร เพื่อเพียรจงได้รับกุศลผลบุญในกันครั้งนี้ด้วยเถิด
อืม สาธุ
ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ข้าพเจ้าขออุทิศกุศล ผลบุญนี้ให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาในส่วนกุศลนี้ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตราบเท้าเข้าอยู่พระนิพพานให้ยิ่งยืนนานบรมสุขสำราญณปัจจุบันเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด